มีคนจูจี ข้าสลีจะปูไว้ รอ โอเคนะครับเดี๋ยวสแกมไปกับช่วงต่อไปสำหรับผมแจ็คแมงวาว ปีนี้ เป็น ทุกคนมีความสุขนะ ขอให้แบบมีโลกเป็นลาภอัปเสริฐสำหรับวันนี้เจ้าแมงแวกแจ็คแมงวาวสวัสดีครับ
เจ้าเสียงประปีนท่านหนึ่งนะเจ้าใน ทีมงานของเทิดไทยชัยนิยมนะเจ้าคุณเทิดไทยชัยนิยมนะเจ้าออกมารอบสองแล้วนะเจ้า
ครับ ขอบคุณครับรอบสองครับ
ถ้ารอบสองนี่บ่ฮ้องก็จะบ่ฮ้องแล้วนะเจ้า
ความจริงมากู้ปีนะครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเอาละบอกอู้กันนักเตื้อ เอาเพลงซอบๆตะกี้ ตังปุ้นก็อย่าตกตึกแล้วครับ บอกว่าเทิดไทยชนิยมเพิ่นบ่เคยหันมาปีปลายละมาอยู่ที่ชั้น2ชั้น3แล้วก็ล่นขึ้นลิฟต์ไปห้องพักเพื่อนชั้นบน ปะกองเหลียวหน้ามาพอสะดุ้งโหบ่ได้หันปีปลายเทิดไทยชนิยมโลดมาขนาดนี้เลยกาอันตะกี้แจ็คแมงวาวครับนี่ครับเทิดไทยชัยนิยมครับล้านไป2เพิกแล้วครับปีหน้าได้มาต่ำกว่า100 ล้านแน่ ฟังเพลงเพราะๆของครูบาอาจารย์เพราะวันนี้มาในนามครูบาอาจารย์อาจารย์สมบูรณ์บุญโรจน์อาจารย์ของผมแล้วก็มาในนามนะฮะ สื่อมวลชน แล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกท่านมาฮอมแห่งปีหนึ่งแล้วฟังบทเพลงในอดีตที่โด่งดังของอาจารย์สมบูรณ์บุญโรจน์และผมก็นำมาฮ้องและก็แหมได้หลายเพลงวันนี้ขออนุญาตถ่ายทอดบทเพลงของครูบาอาจารย์แล้วกันนะครับผมจะร่วมฮ้องกับลูกศิษย์ของผมแห่งคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สมบูรณ์บุญโรจน์เช่นกันผมฮ้องไปสักท่อนสองท่อนแล้วปะกับลูกศิษย์ผมคนนี้เพิ่มพูน บุญโลกพัฒนามสกุลว่าอีลำเหลือนะ เอาก็เอาถ้าเอา จะจองข้ามปีเฮ้ปีหน้าเอาแดนเซอร์มาช่วยเอาวงดนตรีมาช่วยไม่มีค่าใช้จ่ายจะเอาก็
โอ้
มาฮ้องอย่างนี้มันบ่ม่วนครับได้ฮ้องเพลงเดียวก็ดีใจแล้วมาฮ้องกับซาวดนตรีนี่มันบ่ม่วนเพราะฉะนั้น
ครับผม สวัสดีครับ
ต้องถามป๋าตุ้ย
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีป่าตุ้ยเลยครับ
ถามป๋าตุ้ยป๋าตุ้ย
ผู้ใหญ่ทุกท่านตัว
ปีหน้านี้เทิดไทยยกวงมาช่วยหนึ่งวง แดนเซอร์ โคโยตี้ไม่ต้องเอา เอาวงดนตรีเล่นสดๆหนึ่งวงพร้อมแดนเซอร์ เอาไหมครับ เดือนอะไรฮะ ครับสัญญาครับถ้าไม่มาตัดคอเลยฮะโอเคงั้นตอนนี้
ตัดเดี๋ยวผมถามก่อนตัดคอไผ่
ตัดคอป๋าตุ้ยครับ
<laughs> ผมก็เรียกว่าตัดคอผม
ปีหน้ายกมาจริงๆครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายไหนๆก็มาช่วยงานฟรีแล้วนะฮะอ้าว
เอ้า
มาเลยครับดนตรี
ครับผม เอารอๆได้เนอะป้ารอๆได้เนอะ เอารอๆได้รอๆได้ ความรอยิ่งหายากอยู่ตัวนี้
เห็นอยู่ตำตาว่าเธอนั้น เปลี่ยนจากฉันกลายเป็นอื่นแทบเป็นลมลม
โอ้โหนี่เสียงนวล ขอเพิ่มไมค์ตัวนี้หน่อยนะครับ
ทั้งยืนสุดจะฝืนอาวรณ์หอยห
น้องเปลี่ยนวาจาหน้าอดสู
เสียงเหมือนกันไม่ต้องห่วง
แอบมีชู้ควงคู่ใหม่ ไม่อิ่มในรักเลยหรือไร จึงให้ชายอื่นปรนเปรอ
ดวงใจ
เสียงยังไม่เหมือนกันแล้วเหรอ
มีสิทธิ์จะรักกันได้แต่ว่าใจ รักเดียวไม่ได้ หรือโมรากากีที่เขาลือนั้นก็คือตัวอย่างนางลายใจ
แม้ผ่าดวงใจได้สักคน ก็จะค้นดูให้ได้
ขยับได้นะครับขยับได้นะครับ
ว่าใจหญิงเป็นเช่นไร ทำไม ใจหญิงจึงไม่แน่นอน
ปัดต้องก็ไม่ว่าคุณนายที่ไหนนั่งหน้าเวทีนี่ แต่ว่าเนี่ยตวม ยังบอกเอาไอ้เก่ามาตัวครับ
โอ้ สวัสดีเลยครับ
สวัสดีครับ
ผมลูกศิษย์ลูกหาผมฟังนะครับตัวเลย
แม่ตวมหรือว่าอีตวมอีตวม
ครับผม อาจารย์ก่อน
ดวงใจ มีสิทธิ์จะรักกันได้
พยายามถ่ายลูกศิษย์อาจารย์ เพื่อความรอมันเพิ่มหน่อยเนอะ
แต่ว่าใจรักเดียวไม่ได้ หรือโมรากากีที่เขาลือนั้นก็คือตัวอย่างนางลายใจ
แม้ผ่าดวงใจได้สักคน ก็จะค้นดูให้ได้ ว่าใจหญิงเป็นเช่นไร ทำไม ใจหญิงจึงไม่แน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครั้บผม
สิบแหลมสาวแหลมบะเต้าแหลมใบข้าวสิบเหล่าสาวเหล่าบะเต้าเหล่าเดือนเกียงสิบเสียงสาวเสียงบะเต้าเสียงแมงวางสิบจ้างสาวจ้างบะเต้าจ้างเอราวัณสิบวันสาววันตั้งบะม่วนบะงานเต้าวันมหกรรมลาบเมืองกาดสวนแก้ว
โอ้
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ตะใดและ36แสดงว่า ตึงวันตึงวัน มาเมื่อประจัดปีที่10ประเด็นนี้ปีที่36
คิดผีแล้วโอ้ขอบคุณ
อาซาฮี
ป่าตุ้ยครับ
อาซาฮี อาซาฮีคืออะไร
ใจดีแท้ๆเลย
อาซาฮีคือน้ำทิพย์ชโลมใจน้ำยาล้างหัวใหม่ชนิดพิเศษ
โอ้ เรียนเชิญครับจนแก้วก็ไม่ก่อนจนแก้วก็ไม่ก่อนครับผม
ครับครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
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 ฮัลโหลหน้าเหมือนฝรั่ง
โอ้ โอ้กระเดียวว่าจะล้วงสตางค์ให้เรา
เขา
เป็นแว่นสีแดง
ทำโมสังโฆเหรอ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย โอ้สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ เย่เย่อาซาฮี
โอ้ผมเป็นห่วงชีวิตไอ้เพื่อขนาด
เดี๋ยวต้องใช้สำเนียงยังไงถึงจะพูดถูกอาซาฮี หรืออาซาฮี หรืออาซาฮี อาซาฮีขอให้สุภาพบุรุษทุกท่านและสุภาพสตรีทุกคนหมู่เฮาคนเมืองและก็คนบ่เมืองทั้งหลาย
แม่แล้วครับ
ครับเฮาอยู่บนเวทีเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับที่เฮาจะมาดื่มน้ำที่มีแอลกอฮอล์
แม่แล้วอันนี้เป็นแบบอย่างที่บดี
เป็นแบบอย่างที่บดีเพราะฉะนั้นเฮาจะดื่มจะกินนะครับเยาวชนอย่าเอาแบบอย่างนะครับ
ครับ ห้ามเด็ดขาด
ห้ามลอกเลียนแบบและห้ามทำแบบอย่าง
ห้ามเด็ดขาด
ทำแบบนี้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเฮาจะให้มันสิ้นเหี่ยชั่วอายุของเฮาเนี่ย
บดีครับ ครับผม
นะครับนะแบบอย่างอย่างอี้คือมันเสี่ยงเหี่ยเจ้นเฮาเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆละ เนาะ แม่นละคือมันตึกอย่างเฮา
เจ้นลูกเจ้นหลานคือมันตึกหาเฮา
แม่นแล้ว
ครับเจ้นลูกเจ้นหลานบดีทำอย่างอีนะครับ
รับรองว่ากระป๋องนี่เขาจะบันเรือไปหามหายทั้งรูปละเขาจะกินให้มันเสี่ยงไงนะบนเนี่ย
ครับครับครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม
ฟังเพลงต่อไปก่อน โอ้อร่อยอร่อย
โอ้โหขอบคุณครับ
เพลงอย่างอ่ะ
หากน้องหลงปองแต่เธอได้แต่ครวญละเมอคิดถึงเธอกูเจ้าคำอายฝากฮักโปรดตอบฮักคือสักกำอายจะได้จำกำที่น้องเคยอู้มา
สวัสดีพี่เล็กครับ
เธอถึงยามเมื่อตะวันแลงอายยังจำน้องแดงเมื่อตะวันแลงอายขึ้นเติงหา ไม่เห็นหน้าน้องไม่เห็นหน้าน้องอายโศกาขอหูเถิดว่าอายควรหาแก้วตาประจำ และแล้วอายก็ปะ
แล้วอายก็ปะนงครานเจ้ายังคงสวยตระการเหมือนดอกบานเจ้า
เจ้ายังโอ้ มาแรกมา
คำอยากจะฮักและฝากฮักคือสักกำขอน้องจำกำนี้อายวิงวอน
ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวเขาจะมีพิเศษหน่อย ท่านใดกับผมนำมือถือมาตัวแล้วมาตกอยู่ข้างนี่ หักน้องหลงปองแต่เธอได้แต่ครวญละเมอคิดถึงเธอกูเจ้าคำอายฝากฮักโปรดตอบฮักคือสักกำขอให้น้องจำกำที่น้องเคยอู้มา
ถึงยามเมื่อตะวันแลงอายยังจำน้องแดงเมื่อยามแลงอายขึ้นตึงหาบ่หันหน้าน้องบ่หันหน้าน้องอายโศกาฮือหูเถิดว่าอายครวญหาแก้วตาประจำ โทรศัพท์มือถือของ ใครนะฮะทำหล่นหาย ติดต่อมาขอรับได้
ครับผม
ที่พี่ตุ้ยตอแย ขอบคุณมากครับ
ครับที่พี่ตุ้ยครับ
ฮะของพี่ตุ้ยเนี่ย
เอาของพี่ตุ้ยเองครับ
อ๋อเวรกรรม
เอาแล้วครับงานเข้าแล้วครับงานนี้
โอ้สวัสดีพี่เสือครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่เสือครับ
พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยครับป๋าอินสมด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับป๋า
ผม
ค่าไถ่ครับค่าไถ่ครับ
ครับ
ครับเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยว
โอ้โห
ปีหน้าครับ
ครับผม
บอกเนิ่นๆหน่อย ว่าจัดวันที่เท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวผมยกวงดนตรีของผมพร้อมแดนเซอร์
โอ
และทีม้งานมาช่วยฟรีสักครั้งหนึ่งถ้าติดใจครั้งต่อไปกรุณาจองล่วงหน้าเพราะว่างานของเราเยอะ
เยอะมากครับ
เยอะมากๆบอกเลยว่าอีก10 วันข้างหน้าเราจะไปทำการแสดงกันที่
เนี่ย ที่ไหนดีครับ
ไหนดีครับ ยังไม่มีงานนะครับ
ยัง
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันถ้ามีโอกาสนะฮะขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณครับ
ับ ไปแล้วเนอะไปแล้วครับสวัสดีคร
ครับผมขอับคุณสำหรับเบียร์ด้วยครับ
บ